โอ้นี่น่าจะรุ่นใหม่นะทุกคน แต่เขาก็ไม่ติดราคานะครับ เป็นเหรียญเล็กๆหลวงพ่อโตลงยานะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมรอรถเมล์สายสามห้าอยู่นะครับอยู่ที่ ตลาดรุ่งเจริญนะครับสาธุประดิษฐ์สามสิบสามนะครับนี่ รอขึ้นรถเมล์สายสามห้าวันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปลุยวัดไหนนะครับ เตรียมลุยไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์สายสามห้านะครับ นี่ครับผมลงรถเมล์สาย สามห้าตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าหัวกระบือนะครับ แล้วผมก็จะไปขึ้น รถสองแถว ด้านโน้นนะครับ เห็นเขาบอกมีรถสองแถว ไปถึงวัดเลยนะครับ นี่ครับเข้ามาตรงนี้เขาเรียกว่า ถนนเทียนทะเลนะครับ โอ้นนสองแถวตรงโน้นครับผมต้องไปรอด้านโน้น ครับนี่ครับผมก็จะมารอตรงนี้นะครับ ข้ามมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า รถสองแถวคันสีฟ้านะครับจะเข้าถึงวัดเลยนะครับอยู่ตรงป้ายรถเมล์นะครับ โอ้รถสองแถวเข้าถึงเลยนะครับ ถึงวัดหัวกระบือนะครับนี่ ถ้าเพื่อนๆจะมาคันนี้เลยนะครับนี่ขากลับแล้วก็กลับคันนี้นะครับ รถสองแถว เข้าถึงวัดเลยนะครับ เดินทางสะดวกมาก นี่ครับภายในวัดนะครับ
ยี่สิบปี แล้วก็ ตรงเสด็จเป็นที่ประเด็นที่เก้าก็จะต้องมีอายุ ยี่สิบปีขึ้นไปแล้วก็ เดี๋ยวนี้ขณะนี้ปัจจุบันนี้คณะคณะ จากพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระบริการท่านกำหนด ว่า ไม่ควรที่จะมีสังคมเป็นเป็นร่างกายเป็นตัว อ่าเดี๋ยวนี้เลยจากอะไร เหรียญทอง
เข้ามาด้านในนะครับก็จะมี รูปเหมือน เกจิอาจารย์นะครับมีสมเด็จโตหลวงปู่ทวดนะครับ เราก็มาปิดทองได้นะครับ
อายุตั้งแต่ก็เลยก็ จุดจบขึ้นไปจบเป็นพระได้ตั้งแต่ยี่สิบ
นี่ครับมีวัตถุมงคล ของทางวัดนะครับ จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ท้าวเวสสุวรรณ มีองค์ใหญ่องค์เล็กนะครับ ก็จะมีนี่ครับวัตถุมงคล
บรรลุนิติภาวะแล้ว
เป็นพระปิดตานะครับนี่สองพันนะครับ
ก็ไม่ผิดประเพณีนะแต่ว่าก็มีบ้าง
แต่ไม่รู้ว่าราคาแน่ชัดนะครับเขาเขียนไว้ข้างๆนะครับ นี่มีเหรียญเหรียญนี้ห้าร้อยนะครับ นี่เหรียญนี้สองพันนะครับ
ขอว่าบวชมาแล้วให้ไปอยู่ใน นิพพานใน
ก็มีพระ มีพระกริ่งนะครับพระกริ่ง ก็มีพระสมเด็จนะครับ นี่พระสมเด็จ แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นราคาว่าครับ ถ้าเป็นราคาจริงๆก็ถือว่าสูงอยู่นะครับนี่เหรียญละพัน แต่สวยนะครับ แล้วก็ มี พระแบบบูชานะครับ
มีทั้งเจ้า
นี้หนึ่งพันนะครับ เป็นหลวงพ่อโตนะครับทุกคน นี่เป็นหลวงพ่อโต นี่หนึ่งพัน ถ้ารุ่นนี้สองพันนะครับ รุ่นนี้ก็หนึ่งพันนะครับรุ่นร้อยองค์แล้วเป็นเหรียญนี้ก็สองพันนะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับนี่นี่หนึ่งพันนะครับ นี่ห้าร้อยรุ่นนี้ นี่หนึ่งพัน ส่วนตู้นี้นะครับทุกคน หลายเกจินะครับนี่หลวงพ่อไปก็มี โอ้หลวงพ่อไป วัดกำแพงนะครับ นี่ แต่ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะครับ อ๋อรุ่นล่าสุดหรือเปล่า ใช่ใช่รุ่นล่าสุดครับนี่ครับ หลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงก็อยู่ที่นี่นะครับ แบบใส่กรอบก็มีนะครับ แล้วก็มี นี่วัดอะไรนี่ คือตรงนี้เป็นนี่เหรียญเจ้าสัวก็มี แล้วก็มีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงก็มีนะครับนี่ อ๋อตรงนี้รวมหลายเกจินะครับนะ นี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลง นี่พ่อท่านผ่องนะครับพ่อท่านผ่อง พ่อท่านผ่อง นี่หลวงพ่อไป หลวงพ่อไปอยู่ที่นี่เยอะเลยนะครับนี่ นี่ เหรียญนี้ โอ้หลากหลายครับอยู่ตรงนี้ครับ พญาครุฑก็สวยนะพญาครุฑที่ไหนเนี่ย พญาครุฑโภคทรัพย์นะครับแล้วก็พิฆเนศเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณ นี่มีหลายรุ่น ส่วนวัตถุมงคล วัดหัวกระบือนี่ก็คือหลวงพ่อโตนะทุกคนนี่ถือว่าเป็นรุ่นเก่านะเหลือไม่เยอะนะ ถ้าจากวัดจริงๆก็เหลือไม่เยอะนี่แต่ราคา หลักพันนะมีตั้งแต่สองพันหนึ่งพันนะครับเป็นหลวงพ่อโตนะนี่ ดูเก่าดูขลังเหมือนกันนะนี่องค์เล็กๆนี่ห้าร้อย จะเหลือไม่เยอะนี่ลงยาลงยานี่น่าจะเป็นเนื้อเงินนะ นี่สองพันนี่ แล้วก็คล้ายๆสแตมป์นี่ก็สองพันนะครับนี่ นี่เป็นรุ่นเก่า เป็นแบบลอยองค์ก็หนึ่งพัน นี่เป็นเหรียญอย่างนี้ เหรียญนี้น่าเก็บนะนี่ แล้วก็มีพระกิ่งนี่พระกิ่งก็สวยพระกิ่ง พระกิ่งก็ของวัดนะ ของวัดหัวกระบือนะ แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ตรงนี้ ทางวัดไม่ติดราคาแต่ตรงนั้นก็จะติดอยู่ เขาเขียนราคาก็ขอบขอบนะผมถามดูแล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าใช่ใช่ราคาไหมเขาบอกว่าใช่นะครับ แต่ด้านนั้นก็จะเป็นวัตถุมงคลของวัดต่างๆวัดทั่วไปนะครับ นะทางนั้น นี่ก็จะเป็นแบบ พระบูชาแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนางกวักนะครับแล้วก็ไอ้ไข่ นี่ โอ้นี่น่าจะรุ่นใหม่นะทุกคนแต่เขาก็ไม่ติดราคานะครับ นี่ เป็นเหรียญเล็กๆหลวงพ่อโตลงยานะครับ นี่สวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับทุกคนหลังจากผมพาทุกคนชมวัตถุมงคลของทางวัดแล้วนะครับ ก็จะพาชมรอบๆวัดนะครับ ด้านโน้นก็เป็นห้องน้ำนะ ตรงนี้เขาก็ มีรูปปั้นเทพต่างๆนะครับ นี่ มี พญายมด้วยนะทุกคน แล้วก็ พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ โอ้สวยนะ มีเทพต่างๆนะครับ สำหรับใครสายมูก็ มาได้นะครับ ที่วัดหัวกระบือนะครับ วันนี้ผมมาวันจันทร์นะทุกคน เขาบอกว่าปกติวันอาทิตย์นี่คนเยอะมากนะครับ เขามีพิธี หลายอย่างนะครับ นี่ นี่เป็น องค์ องค์พระพิฆเนศนะครับ นี่ทุกคนเมื่อกี้ผมพาทุกคนไปชมวัตถุมงคลด้านโน้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของวัดหัวกระบือนะครับ เขาบอกว่าทางไปถ้ำพญานาคไหว้ไอ้ไข่ วัดเจดีย์พญาเต่าเรือนใหญ่ที่สุดในโลก นครบาดาล ตำนานพญานาคนะครับ จะอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ขอเชิญให้อาหารพญาเต่าเรือนใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ที่บางและกล่าวทางด้านพญานาค ซึ่งผีที่คนชาวนั้นได้พบนั้น แท้ที่จริงก็คือพญานาคที่จำแลงกายมานั่นเอง พร้อมกับบริวารอีก
นี่ก็จะเป็น เหมือนถ้ำนะครับ
เรื่องราวของตำนานสยองขวัญนี้ เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้มีคนเดินทางมาจ้างคนฉายหนังกลางแปลงให้ไปฉายหนังให้ดู จึงตกลงราคากันที่ สี่พัน บาท และบอกสถานที่เสร็จสรรพ
ด้านนี้ก็จะ มี
และเมื่อฉายหนัง
เรือให้เราถีบนะครับนี่เป็นบ่อ
ออกไปจากหมู่บ้านเมืองทันที ซึ่งได้สร้าง
นี่ครับอัตรา ค่าบริการจักรยานน้ำหกสิบนาทีแปดสิบบาทนะครับนี่ แล้วก็เรือโบราณก็มีนะครับ ก็ร่มรื่นนะทุกคน วัดหัวกระบือถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่นะครับ พาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับวันหยุดนะครับ นี่ตรงนี้เขาก็จะเป็นอะไรก็เรียกพญาเต่านะครับ พญาเต่า นี่ พระพุทธเจ้าปางสำเร็จ ทรงพญาคันคากนะครับหรือว่าคางคกนะครับ เออนี่ครับ ดูเหมือนดูแล้วเหมือนเขายังสร้างไม่เสร็จนะทุกคนหรือว่าเป็นอย่างนี้นี่เป็นอย่างนี้แหละ นี่นคร บาดาล ตำนานพญานาคนะครับนี่ผมว่าเขายังสร้างไม่เสร็จนะนี่ ลักษณะนี่กำลังปั้นอยู่ นี่ก็เป็นพญาเต่า นี่ศูนย์อนุรักษ์เต่าไทยวัดหัวกระบือ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำพญานาคนะครับมีสองชั้นขึ้นไป ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนวัตถุมงคลที่น่า บูชาน่าสะสมผมว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะรุ่นเก่าๆ ราคาที่หลักพันนะนี่ก็จะประมาณนี้
ชาวบ้านก็กล่าวกันว่า ที่นี่บ้านกลางแปลงไม่เหมือนที่อื่น และเมื่อก่อนก็มีหนังกลางแปลงเข้ามาฉาย พอคนฉายหนังกลางแปลงได้ทราบความจริงเข้า ก็ปรากฏตื่นอย่างมาก แต่เรื่องผีจ้างหนังก็กลายเป็นเรื่องเล่า
นี่ครับ ขากลับเราก็จะมานั่งรอรถสองแถวตรงนี้ครับสองแถวก็จะจอดตรงนี้แหละครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ใครที่อยากมากราบหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือก็มากันได้นะครับ มาง่ายๆครับรถสองแถวถึงที่นะครับขากลับก็รอสองแถวกลับตรงนี้นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ